สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้นะครับผมขอนำเสนอคดีที่อยู่ใน episode ที่ สี่สิบแปด ซึ่ง episode สี่สิบแปด ก็ปี สอง นะครับผมไปหาดูกันได้ใน ไอชีอี กันเลยนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับผมมากับคดีฆาตกรรมในสปอร์ตคลับครับผมสปอร์ตคลับเนี่ยถ้าเกิดว่าใครนึกภาพไม่ออกก็คล้ายๆกับพวกฟิตเนสอะไรพวกนี้แหละนะครับแต่ว่าญี่ปุ่นเขาใช้คำว่าสปอร์ตคลับในแง่ที่ว่ามันดูแบบกินบริเวณมากกว่านั้นคือแบบมีพวกอุปกรณ์ออกกำลังกายก็ด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นพวกสระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับและด้วยความเป็นสปอร์ตคลับเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าฟิตเนสหรือแบบสถานที่ออกกำลังกายให้คนนอกเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ได้อย่างเดียวแต่พอขึ้นชื่อว่าสปอร์ตคลับแนวนี้ก็จะมีนักกีฬาประจำสปอร์ตคลับที่จะเป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับเขตระดับประเทศระดับโลกอะไรแบบนี้นะครับจะไปถึงขั้นนั้นได้อ่าซึ่งในวันนี้นะครับเรื่องราวการแข่งขันก็มีแต่ว่ามันก็คงไม่ได้เน้นขนาดนั้นแต่พอเป็นเรื่องโคนันกับมันเน้นในเรื่องของการที่พอมีการแข่งขันแล้วมันเชื่อเฉือนกันในแง่ที่ว่าแกแย่งชิงตำแหน่งฉันไปแกดูถูกฉันอะไรเงี้ยมันก็จะนำไปสู่การฆาตกรรมความแค้นที่เกิดขึ้นได้ใน episode นี้นี่เองครับซึ่งเรื่องราวจะเป็นเช่นไรเรียนเชิญท่านผู้ชมไปรับฟังกันได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงเช่นเคยครับผมเปิดมาก็ต้องมีโคนันรันแล้วก็โมรินะโคนันรันแล้วก็โมริเนี่ยพอดีไปจับฉลากมานะครับผมแล้วก็ได้เป็นรางวัลนั่นแหละมาเป็นลูกค้าทดลองของสปอร์ตคลับที่กำลังจะเปิดใหม่ซึ่งพอมีเรื่องของการออกกำลังกายมาปุ๊บเพิ่งแซวไปใน episode ที่แล้วเลยนะว่าโมริโคโกโร่เนี่ยแกไม่ค่อยถนัดเรื่องการออกกำลังกายแล้วก็พอไปเล่นสกีบนลานหิมะอะไรเงี้ยนะครับก็เละเทะนะครับซึ่งวันนี้ก็เช่นกันนะไปออกกำลังกายจนร่างกายปวดร้าวไปหมดเลยซึ่งอันเนี้ยพูดในมุมของความรู้สึกที่ผมอะตอนเนี้ยเข้าใจโมริโคโกโร่แล้วด้วยความที่ว่าแม่งโตมากับโมริโคโกโร่จนปัจจุบันเนี้ยผมจะอายุเท่าโมริโคโกโร่อยู่แล้วนะครับคืออายุประมาณสามสิบกลางๆเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าออกกำลังกายนิดเดียวมันจะแบบว่ากรอบแกรบกรอบแกรบอะไรเงี้ยนะครับถ้าคนไม่ได้ออกกำลังกายประจำมันก็จะมีอาการแบบนี้ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาปรับตัวซึ่งโมริโคโกโร่ก็ทรงนั้นครับผมไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไงกินแต่เบียร์แล้วก็เล่นแต่ไพ่นกกระจอกมันก็เลยเป็นประเด็นที่เขาเหนื่อยอ่อนได้ค่อนข้างง่ายในทางกลับกันแม้โคนันจะคือชินิจิกับร่างเป็นเด็กนะแม่เขาก็ยังมีพื้นฐานของการเป็นนักกีฬาฟุตบอลอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ฟิตๆเนี่ยโคนันก็สามารถมีได้ไม่ยากส่วนรันไม่ต้องพูดถึงเลยครับผมนักกีฬาคาราเต้แข็งแรงอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะออกกำลังกายกับโคนันแบบขิงๆคุณพ่อได้ว่าคุณพ่อไม่ได้เรื่องเลยนะนู่นนี่นะครับอ่ะใดๆก็ตามแล้วเนี่ยโมริเองที่เขาก็ไม่ค่อยจริงจังกับการออกกำลังกายสักเท่าไหร่ตรงนี้นะครับก็จะมีซีนที่ว่าพวกรันกับโคนันขอไปดูแบบนักกีฬาว่ายน้ำหน่อยนึงได้ไหมสนใจว่าเอ้ยสปอร์ตคลับแห่งเนี้ยมันน่าจะมีนักกีฬาว่ายน้ำกระโดดโชว์ให้เราเห็นซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นภาพที่ประทับใจในฐานะที่ว่าเฮ้ยมองเห็นนักกีฬาเก่งๆอะไรอย่างนี้นะแล้วระหว่างทางไปนะครับก็จะได้เจอกับตัวละครตัวหนึ่งครับผมตัวละครหลักคนแรกของ episode นี้คือคุณซาเอกิเรโกะครับคุณซาเอกิเรโกะนะครับก็เป็น owner นะครับผมเรียกว่าเป็นเจ้าของของสปอร์ตคลับแห่งนี้แหละซึ่งก็กำลังจะเปิดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ารันโมริแล้วก็โคนันเนี่ยเขาสามารถที่จะได้รางวัลมาแล้วก็มาทดลองเปิดสปอร์ตคลับตรงนี้ซึ่งก็เฮ้ยแหมออกกำลังกายแล้วก็ดูประทับใจดี ซึ่งก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าเนี่ยในฐานะ sport club ของเรานะเราก็อยากทำ sport club ให้เป็นแบบว่าจุดตั้งต้นของคนที่รักสุขภาพมาออกกำลังกายมาแบบรับแรงบันดาลใจของคนที่รักสุขภาพไปด้วยกันก็สัมภาษณ์ตามที่แบบเจ้าของกิจการคนนึงจะให้กับสื่อมวลชนได้นั่นแหละแล้วทีนี้รันกับโคนันที่สนใจเรื่องของสระว่ายน้ำมากก็ไม่ได้สนใจสัมภาษณ์ตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับก็เลยไปดูแล้วก็ได้พบว่ามีนักกีฬากระโดดน้ำคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไซโจนาโอยะครับซึ่งคนคนนี้ก็คือนักกีฬากระโดดน้ำซึ่งเป็นการกระโดดน้ำจากที่สูงไอ้แท่นกระโดดน้ำอยู่สูงมากๆแล้วก็กระโดดให้แบบท่าสวยๆลงมาลงน้ำปุ้มเข้าให้อย่างนี้นะครับซึ่งคุณไซโจก็จะมีกระโดดน้ำนะครับแล้วก็จะมีคุณนารุเซะนะคุณนารุเซะเคอิจิคนนี้ครับผมเขาก็เป็นนักกีฬากระโดดน้ำเหมือนกันแต่ว่าเขาเองเนี่ยจะเป็นรองคุณไซโจยังไงก็ไม่รู้นะครับคือแบบเห็นว่านารุเซะกระโดดเสร็จปุ๊บเนี่ยไซโจก็จะเข้ามาแซวนะครับว่าแบบเนี้ยนายจะเป็นตัวแทนไปแข่งนู่นแข่งนี่ได้เหรอนารุเซะนะแล้วก็มีการพูดจาดูถูกกันตรงนี้นะครับก็เลยเป็นประเด็นทำให้แบบรู้เลยว่าไอ้สองคนนี้ไม่ถูกกันแล้วตามด้วยตัวละครต่อมาครับผมคุณคิจิมะฮิซาชิครับคุณคิจิมะนะครับผมก็จะมีการมาปรามนะครับเห็นเพื่อนสองคนทะเลาะกันก็ห้ามๆหน่อยว่าแบบเฮ้ยไซโจนายอย่าไปว่าเพื่อนไปพูดจาดูถูกแบบนั้นมันไม่ดีเลยนะนะบอกอย่างนี้ไปปุ๊บไซโจหันมาหาคิจิมะเลยครับผมบอกว่าเฮ้ยนายน่ะคิดจะมาออกคำสั่งฉันเหรอคิดดีแล้วใช่ไหมที่กล้าทำแบบเนี้ยเออซึ่งคนที่พูดแบบนี้ได้นะครับแปลว่าไซโจเขาจะรู้สึกว่าตัวเองถือไพ่อะไรบางอย่างเหนือกว่าแน่ๆนะครับแล้วหันไปพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็สร้างความไม่พอใจให้กับคิจิมะอีกเช่นเคยนะครับซึ่งตัวนี้มารู้ที่หลังว่าคิจิมะเองเขาเคยเป็นนักกีฬากระโดดว่ายน้ำมาก่อนครับซึ่งก็เป็นกระโดดจากที่สูงเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้เนี่ยตอนนี้เขาถูกปัดออกมาให้เป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาราธอนครับโดยที่ว่าถูกชิงตำแหน่งนี้ไปก็แน่นอนอืมความแค้นอาจจะมีกับเพื่อนคนนี้หรือเปล่าหนอไซโจเขาก็จะแบบไม่ค่อยแคร์เพื่อนเท่าไหร่ซึ่งการพูดจาในมุมของการดูถูกคนอื่นแบบนี้นะครับผมแหมไซโจนี่เขานิสัยไม่ค่อยดีเลยนะแล้วตรงนี้ก็ขอนิดนึงขอกระโดดโชว์หน่อยไอ้พวกไก่อ่อนพวกนายเนี่ยกระโดดไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวฉันโดดโชว์เองนะซึ่งไซโจเนี่ยเขาก็ไปกระโดดโชว์ในจังหวะที่ว่าคุณซาอิกิเขามีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอยู่สื่อมวลชนก็จะมีพามาดูพวกแบบว่าสระว่ายน้ำนิดนึงนะครับแล้วทีนี้คุณไซโจมีจังหวะที่กระโดดแล้วเหมือนจะพลาดตัวไปโดนแท่นด้านล่างก็เลยแบบว่าอันตรายนั่นแหละนะไซอิกิก็ตกใจนะครับพอแบบว่าปลอดภัยเสร็จแล้วก็ขึ้นมาแล้วทีนี้เห็นว่าคุณไซอิกิอยู่กับพวกสื่อมวลชนคุณไซอิกิก็จะมีมุมประมาณว่าเนี่ยใกล้เวลาที่จะเป็นเทศกาลแข่งขันแล้วเธอเองก็อย่าซ้อมมากเกินไปเพราะว่าไอ้การกระโดดพลาดเนี่ยมันก็ตีความได้ว่าซ้อมหนักเกินไปสมาธิไม่ค่อยดีก็หลุดๆได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งตอนเนี้ยกลายเป็นคุณไซโจเขาสวนคุณไซอิกิไปเลยครับว่าฮ่าคุณน่ะทำหน้าเหมือนกับว่าเสียดายนะที่ผมรอดจากเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอคือประมาณว่าไซโจเขาคิดว่าไซอิกิเนี่ยอยากให้เขาตายอะไรอย่างเงี้ยนะเออซึ่งพูดอย่างนี้ไปก็เป็นอาการปากไม่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะทวนให้เมื่อกี้สามคนที่ผ่านมาคุณนารุเซะคุณคิจิมะแล้วก็คุณไซกิสามคนเนี้ยโดนไซโจเล่นทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชมคิดว่าถ้าเกิดว่าต้องมีใครตายสักคนหนึ่งในคดีนี้ต้องเป็นใครครับมันจะต้องเป็นคุณไซโจเป็นแน่แท้เลยใช่ไหม ซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นนะอยู่หน้าสื่อมวลชนแล้วไซโจเขาพูดแบบเนี้ยไซกิก็จะหน้าเหวอนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีการพูดคุยว่าอืมอย่าล้อเล่นอะไรแบบนี้สิต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับรักษาภาพนิดนึงในฐานะเจ้าของสปอร์ตคลับแล้วทีนี้ก็จะมีการมาพูดคุยกับไซโจในแง่ที่ว่าคือพยายามแบบว่าพูดจาแบบให้ไซโจรักษามารยาทนิดนึงและไซโจเนี่ยเขาจะแสดงท่าทีเหมือนเขารู้ความลับของคุณซาเอกิบางอย่างที่เขาเนี่ยมีกิจกรรมหลบภาษีสรรพากรด้วยนะจ๊ะตัวเธอเออซึ่งแบบเป็นเจ้าของสปอร์ตคลับกล่าวคือเหมือนกับเป็นผู้ประกอบการคนหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามีการเลี่ยงภาษีจ่ายภาษีไม่ถูกต้องแบบนี้มันก็ผิดกฎหมายเนาะยิ่งญี่ปุ่นเนี่ยผมเชื่อเลยว่ากฎหมายภาษีมันรุนแรงมากๆแน่ๆแล้วทีนี้เนี่ยพอมีการพูดขู่ไซกิไปแบบนี้ปุ๊บก็ค่อนข้าง confirm แหละนะครับคนที่แบบว่าไปกร่างคนอื่นไปทั่วแบบนี้แล้วก็ดูแล้วจะทำให้คนอื่นไม่พอใจไซโจไม่น่ารอดครับผมแล้วขณะที่เขากำลังแบบว่าแยกย้ายมาจากทุกคนนะครับเขาก็จะไปซ้อมโดยที่ว่ามีการใส่แบบที่อุดหูแล้วก็อาจจะมีการเตรียมซ้อมอะไรหลังจากนี้อีกทีนึงก็ว่าไปแล้วทีนี้โคนันที่อยู่ในบริเวณนั้นพอดีเนี่ยเขาก็เห็นว่าคุณไซโจนะครับเขาทำอะไรบางอย่างตกโคนันก็แบบดีเลยวิ่งเข้าไปเก็บให้นะครับปรากฏว่ามันเป็นรูปถ่ายของคุณนารุเซะกับผู้หญิงคนหนึ่งครับผมเป็นรูปภาพที่แอบถ่ายซะด้วยนะครับพอไปคืนเสร็จปุ๊บไซโจเขาก็บอกว่าขอบใจนะเจ้าหนูเกือบทำแหล่งเงินทุนหายซะแล้วสิเนี่ยเออแสดงว่าเป็นรูปที่เอาไปหักหลังอะไรบางอย่างกับคุณนารุเซะได้ตัวนี้ก็พอขมวดแรงจูงใจได้หมดแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณไซกิเขาฆ่าคุณไซโจเป็นเพราะว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับการหนีภาษีสรรพากรมาถ้านารุเซะเขาฆ่าคุณไซโจก็หมายความว่าเป็นเพราะรูปแอบถ่ายเมื่อกี้และถ้าเกิดว่าเป็นคุณคิจิมะฆ่าคุณไซโจก็หมายความว่าฆ่าเพราะถูกชิงตำแหน่งไปนะครับโดยตอนนี้ก็ตัดมาที่ช่วงกลางคืนก่อนนะครับเนื่องจากว่าไปออกกำลังกายมาหนักนะครับโมริโคโกโร่ก็แย่เลยนะคือไปออกกำลังกายมาหนักร่างล้ากันนิดนึงนะครับแล้วอยู่ๆไม่นานเลยครับผมสารวัตรเมงุเระก็ติดต่อมาว่ามีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นที่สปอร์ตคลับที่พวกนายเพิ่งไปมานะโมริคุงขอให้โมริคุงแล้วก็โคนันแล้วก็รันคุงมาหมดเลยได้ไหมซึ่งทั้งสามคนก็ไปที่สปอร์ตคลับกันนะครับมีสารวัตรเมงุเระมีพวกตำรวจมาตรวจตราสถานที่เกิดเหตุกันจริงๆจังๆเลยครับโดยที่ว่าตอนนี้พบศพแล้วครับผมคุณไซโจกลายเป็นศพในสระว่ายน้ำของสปอร์ตคลับนี้นะครับแล้วก็น่าจะเสียช่วงประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มโดยสภาพศพก็คือจะมีฟองอยู่ตรงบริเวณจมูกแล้วก็ตรงปากแล้วนอกจากนั้นแล้วมีเลือดออกหูด้วยเท่ากับว่าน่าจะจมน้ำตายเนื่องจากว่าเออศพจมน้ำแล้วก็มีเรื่องของแรงดันเข้ามาอะไรอย่างนี้นะครับคนที่อธิบายเรื่องนี้คือโคนันเออซึ่งตัวนี้สารวัตรเมงุเระก็ตกใจว่าเออเจ้าหนูนี่รู้เรื่องขนาดนี้ได้อย่างไรกันนี่โคนันก็ตามเดิมครับผมถ้าเป็นใน movie เขาใช้มุกว่าพ่อสอนให้ที่ฮาวายนะครับแต่ถ้าเป็นในซีรีส์อนิเมะให้บอกว่าผมดูมาจากทีวีนะครับสารวัตรครับอ่าก็จะรอดไปนะครับแล้วทีนี้ก็ต้องมีการพิจารณากันว่าศพนี้เกิดอะไรขึ้นจากที่สันนิษฐานเบื้องต้นเลยคิดว่าเกิดจากความพลาดระหว่างซ้อมครับผมคือระหว่างซ้อมเคยเกือบเกิดอุบัติเหตุทีนึงตอนที่พวกรันกับโคนันมาดูเลยใช่ไหมแล้วตอนนั้นนะครับก็จะมีการเช็คว่าเขาเข้ามาซ้อมคนเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ต้องไปถามผู้เกี่ยวข้องนะครับโดยที่ว่าตรงเนี้ยโดยที่ว่าตรงเนี้ยนะครับเราจะได้รับคำบอกเล่าจากคุณไซกิคุณไซกิบอกว่าเนี่ยเราเนี่ยมีการเตรียมงานของวันพรุ่งนี้ที่จะเปิดสปอร์ตคลับอย่างเป็นทางการแล้วก็มีงานเลี้ยงขอบคุณที่ออฟฟิศด้วยซึ่งก็เป็นช่วงระยะเวลาถึงสองทุ่มนะโดยที่ว่าคุณไซโจ ไม่ได้เข้ามาร่วมงานปาร์ตี้นั้นก็คาดว่าน่าจะมาซ้อมคนเดียวจากสถานการณ์ก็เกิดอุบัติเหตุนั่นแหละครับที่ว่าหัวฟาดเนาะแล้วก็ตัวเองก็จมน้ำตายไปด้วยประการฉะนี้ครับแล้วตัวนี้โคนันก็จะไปสังเกตนะครับว่าที่อุดหูที่คุณไซโจเขาใส่เนี่ยมันไม่เหมือนกับตอนกลางวันนะซึ่งตัวนี้อาจจะคิดได้ว่าเอออาจจะเปลี่ยนเฉยๆก็ได้นะไม่มีอะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตก็คือว่ามีการสวมหมวกว่ายน้ำด้วยซึ่งปกติแล้วนักกีฬากระโดดน้ำเขาจะไม่สวมหมวกอย่างนี้หรือเปล่าหนออ่ะใดๆก็ตามแล้วตรงนี้จุดแปลกๆมันมีหลายจุดนะครับโคนันก็มีการค่อยๆสืบไปสืบไปแล้วก็ในบริเวณห้องที่มีล็อกเกอร์อยู่อย่างเงี้ยนะครับโคนันก็จะไปเจอสารจำพวกคลอโรฟอร์มซึ่งสารจำพวกคลอโรฟอร์มเนี่ยถ้าเอาไปยัดให้ใครปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนยาสลบได้นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยโคนันเองก็คิดในใจว่าอันเนี้ยไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุแล้วมันน่าจะเป็นการฆาตกรรมโดยใครบางคนหนึ่งที่อยู่ในงานซึ่งตัวเนี้ยโคนันก็จะมีการถามกับตัวประกอบด้วยนะครับซึ่งตัวประกอบเนี่ยก็จะเป็นคนของสปอร์ตคลับนั่นแหละที่คุยกันเรื่องของพิธีเปิดพรุ่งนี้อะไรเงี้ยนะครับแล้วทีนี้เขาก็มีงานปาร์ตี้กันโคนันก็เลยถามว่าปาร์ตี้มันอารมณ์ประมาณไหนแล้วมีใครออกไปจากงานปาร์ตี้บ้างไหมปรากฏว่าได้คำตอบมานะครับว่าไอ้ช่วงปาร์ตี้เนี่ยมันก็มีคนเข้าๆออกมันก็ไม่เป็นที่สังเกตหมายความว่าโคนันก็รู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าตอนระหว่างที่มีงานปาร์ตี้กันแล้วใครออกไปทำการฆาตกรรมคุณไซโจปุ๊บหมายความว่าคนร้ายก็ออกไปได้โดยที่ไม่มีใครสงสัยซะด้วยนะเนี่ยพร้อมกับโคนันเองก็ได้เบาะแสมาจากสารวัตรเมงูเระด้วยนะครับที่สารวัตรเมงูเระเขายืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่ามีการพูดถึงบุคคลคนหนึ่งครับผมคนนี้นะครับใช้คำว่าเป็นกุญแจไขเนื้อเรื่องได้เลยนะครับแม้ว่าอารมณ์ของตัวเขาจะเป็นตัวประกอบก็ตามเพราะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยเรียกเขาว่าคุณตาได้ก็จบไม่ได้เป็นตัวละครที่ปรากฏมาระหว่างเนื้อเรื่องอะไรขนาดนั้นนะครับสารวัตรเมงูเระบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาเห็นว่ามีคนซ้อมกระโดดน้ำซึ่งตอนซ้อมกระโดดน้ำเนี่ยก็น่าจะเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นอ่าตรงนี้ก็มีคนยืนยันว่ามันมีการกระโดดน้ำเกิดขึ้นจริงๆนะซึ่งตอนนี้มันก็พอจะบ่งบอกว่าเป็นอุบัติเหตุได้แต่โคนันเนี่ยเจอหลักฐานแล้วว่ามันไม่น่าใช่อุบัติเหตุนะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวโคนันขอไปถามคุณตาตรงๆเลยว่าคุณตานั้นเห็นอะไรยังไงแล้วระหว่างนั้นก็จะมีพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคุณไซกินิดนึงนะครับคุณไซกิเนี่ยเขาบอกว่าคุณสารวัตรคะพอดีเห็นว่าอันเนี้ยยืนยันว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพิธีเปิดสปอร์ตคลับพรุ่งนี้ยังทำได้ตามปกติใช่ไหมคะซึ่งคนในสปอร์ตคลับเพิ่งตายไปคนหนึ่งนะครับก็ยังห่วงเรื่องของการเปิดงานด้วยประการฉะนี้นะซึ่งตัวนี้อาจจะไม่แปลกก็ได้นะครับอาจจะแบบว่าเฮ้ยก็จัดการเรื่องศพเรื่องอะไรให้เรียบร้อยแล้วจะเป็นคดีความอะไรค่อยว่ากันหลังจากนั้นแต่ว่าเรื่องของกำหนดการการเปิดสปอร์ตคลับก็ควรจะเป็นไปตามนั้นเนาะซึ่งตัวนี้ไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่โตอะไรตัดภาพมาที่โคนันดีกว่าครับโคนันก็ไปหาคุณตาคนนั้นนะครับผมถามโดยตรงเลยอ่าซึ่งตรงนี้ได้รู้ว่าคุณตาเป็นจิตรกรด้วยซึ่งเป็นจิตรกรก็คือนักวาดภาพนะครับการเป็นจิตรกรตัวนี้เขาก็จะมีการวาดภาพจากระเบียงซึ่งอันเนี้ยก็จะมีข้อสังเกตแบบงงๆนะครับว่าพอฟังคุณตาแล้วเนี่ยมันจะเป็นการกระโดดน้ำในช่วงกลางคืนซึ่งมีการปิดไฟนะครับแล้วทีนี้มันก็จะมีภาพพระจันทร์เป็นแบบว่า background มาเนาะซึ่งอันเนี้ยคุณตาก็จะวาดภาพตามนั้นตามนั้นตามนั้นออกมาซึ่งในเนื้อเรื่องเขาจะใช้คำว่าเป็นการวาดภาพเหมือนที่แบบว่าเฮ้ยเห็นยังไงก็วาดอย่างนั้นซึ่งภาพจากที่เห็นว่ามีการกระโดดน้ำในตรงสปอร์ตคลับตรงข้ามนี้มันเป็นภาพที่เขาขอตั้งชื่อว่ากระโจนสู่แสงจันทร์นะครับ ชื่อแบบสวยงามมากมันก็ตามนั้นจริงๆเนาะคือแบบ background เป็นพระจันทร์ที่สะท้อนมาแล้วก็มีคนกระโดดทำท่าสวยงามเชียวซึ่งโคนันก็ขออนุญาตนะขอดูภาพที่เขากระโดดหน่อยโอ้โหบอกได้เลยว่าภาพที่โคนันดูคือเป็นการกระโดดที่สวยงามมากๆกระโดดสวยงามอย่างเงี้ยมองยังไงก็ไม่น่าจะเป็นการแบบเสียหลักแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมโคนันก็ค่อยสังเกตสังเกตสังเกตอ๋อเจอแล้วหลักฐานที่บ่งบอกว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุแท้ทรูเลยครับเนี่ยก็ขอเอารูปภาพไปหน่อยนะครับคุณตาครับตอนนี้โคนันก็คือกลับมาที่สปอร์ตคลับนะครับผมซึ่งระหว่างกลับมาสปอร์ตคลับเนี่ยโมริกับรันก็คือห่วงเลยว่าไอ้โคนันมันหายไปไหนวะเนี่ยนะซึ่งพอโคนันกลับมาโมริโคโกโร่ก็จะมีน้ำโหเล็กน้อยนะครับวิ่งไล่ตามโคนันไปหยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าหนูนุ่นนี่นะครับคือกำลังไล่ไปไล่ไปโคนันก็วิ่งขึ้นไปตรงไอ้แท่นกระโดดน้ำซึ่งอันนั้นน่ะขึ้นไปแล้วโคนันยิงเข็มยาสลบใส่โมริโมริก็จะมีการเฉลยคดีจากบนบริเวณนั้นมาเลยครับซึ่งตรงนี้ก็เรียกทุกคนมารวมตัวกันนะครับแล้วก็ผมจะเฉลยคดีแล้วนะซึ่งอันนี้ไม่ใช่คดีที่เกิดจากอุบัติเหตุครับสารวัตรมันเป็นคดีที่เกิดจากฆาตกรรมโดยใครบางคนซึ่งการฆาตกรรมนั้นนะครับผมมันเกิดจากการที่ว่ามีใครบางคนเอาคลอโรฟอร์มไปทำให้คุณไซโจเนี่ยเขาหมดสติไปก่อนครับเสร็จแล้วก็จะมีการเอาที่อุดหูซึ่งอันนี้เป็นความผิดพลาดของคนร้ายอันนึงละคือเอาที่อุดหูผิดอันมานะครับมันก็เลยดูไม่เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งว่าปกติคุณไซโจเขาจะใช้ที่อุดหูของเขาเองอย่างนี้ซึ่งการเปลี่ยนชุดเป็นชุดว่ายน้ำแล้วก็ทำให้ดูเหมือนอุบัติเหตุเนี่ยอันนี้ดูโอเคแต่ว่าอย่างที่บอกที่อุดหูเนี่ยจะมีประเด็นให้สงสัยเล็กน้อยแล้วตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับไอ้แท่นที่มีการคาดว่าหัวน่าจะไปกระแทกเป็นอุบัติเหตุนั้นก็ดูแล้วไม่ได้มีรอยเลือดไม่ได้มีร่องรอยการปะทะจากส่วนหัวที่เป็นตรงบริเวณแผลของคุณไซโจนะเพราะฉะนั้นแล้วคิดว่าเขาไม่น่าจะเสียหายจากตรงนั้นแต่ตรงเนี้ยไอ้ตรงบริเวณรอยเลือดที่อยู่ที่หัวมันมีการใส่หมวกเอาไว้ซึ่งหมวกนั้นอ่ะมันก็เป็นการอำพรางคดีเกี่ยวกับวิธีฆ่าที่แท้จริงครับซึ่งอาวุธที่แท้จริงเดี๋ยวไปเฉลยที่หลังแต่โคนันที่ใช้เสียงโมริตอนนี้เขาก็ต้องเฉลยว่าที่คุณตาเขามาเห็นภาพเหตุการณ์ว่าคนกระโดดน้ำแล้วมันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันมีจุดสังเกตที่น่าสนใจก็คือการกระโดดเป็นการกระโดดที่ perfect มากๆแล้วมันดูไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะครับนอกจากนั้นอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าตอนกระโดดเนี่ยทำไมต้องปิดไฟด้วยอ่าซึ่งการปิดไฟตรงนี้มันเป็นจุดประสงค์ของคนร้ายที่กระโดดอย่าง perfect ตรงนั้นแหละครับว่าเขาจะต้องไม่ให้คุณตาเห็นหน้าซึ่งที่พูดว่าเขาจะไม่ให้คุณตาเห็นหน้าเพราะตรงนี้คนร้ายเขาตั้งใจว่าเขาจะสร้างหลักฐานโดยการที่ว่ามีใครบางคนมากระโดดน้ำตอนกลางคืนโดยที่เขากระโดดเป็นกิจวัตรแล้วคุณตาที่เขาเห็นว่าเฮ้ยคุณคนเนี้ยกระโดดน้ำอยู่เรื่อยๆเลยเขาก็จะมีการวาดภาพวาดภาพอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันก็เป็นจุดที่โคนันสังเกตได้แหละว่ามันมีคนจัดฉากการกระโดดแบบนี้จริงๆและหลักฐานที่จะบ่งบอกได้ที่คุณตาเขาวาดภาพออกมาแบบเห็นยังไงก็วาดอย่างนั้นใช่ไหมครับพอเอาภาพมาดูปุ๊บไม่น่าเชื่อครับผมภาพที่สะท้อนออกมา มันมีต่างหูที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณคิจิมะครับคุณคิจิมะเขาคือคนร้ายนั่นเองครับผมคุณตาเนี่ยวาดออกมาเหมือนกับว่าประกายแสงระยิบระยับเนาะมันไปสะท้อนกับไอ้ตรงต่างหูพอดีนะครับเออไม่น่าเชื่อว่านี้จะกลายเป็นหลักฐานได้เนาะแล้วตรงเนี้ยก็เลยเป็นประเด็นที่ดิ้นไม่หลุดเลยครับว่าคุณตาเขาวาดแบบนี้จริงๆแล้วแล้วเขาก็เป็นผู้เห็นเหตุการณ์ที่บ่งบอกตัวคนที่มากระโดดตรงนี้ได้แล้วการที่คุณไซโจเขาเสียชีวิตในวันนี้เขาไม่ได้กระโดดนะเขาถูกคุณฆ่าตายด้วยวิธีอื่นซึ่งวิธีการฆ่านะครับคือการเอาก้อนอิฐมาทุบหัวครับผมซึ่งอันนั้นโคนันก็เฉลยให้ด้วยนะครับว่าไอ้ส่วนที่ มีการจัดงานกันแล้วคุณไซโจเขาเสียชีวิตแบบนี้คนร้ายก็ไม่น่าจะมีช่องว่างในการที่จะเอาอาวุธในการสังหารไปทำลายทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็มาเจออาวุธสังหารที่หลังและคุณคิจิมะก็ดิ้นไม่หลุดเข้าไปกันใหญ่นะครับโดยที่ว่าอิฐที่เอามาทุบหัวเนี่ยมันก็มาดูมีเหลี่ยมที่คล้ายกับแท่นอยู่ มันก็จะดูมีเหลี่ยมที่คล้ายกับแท่นกระโดดอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ทุกอย่างมันก็สมเหตุสมผลนะครับทีนี้เรามาพูดถึงแรงจูงใจกันหน่อยดีกว่านะครับคือแรงจูงใจมันคือการที่เขาโดนแย่งตำแหน่งนักกีฬากระโดดน้ำไปใช่ไหมซึ่งไอการโดนแย่งตำแหน่งแบบนี้ถ้าถูกแย่งด้วยฝีมือคุณคิจิมะอาจจะไม่โมโหถึงขั้นต้องฆ่าให้ตายแบบนี้แต่สิ่งที่เขาโมโหและก็โกรธมากที่สุดเลยมันคือการที่คุณไซโจแย่งตำแหน่งคุณคิจิมะไปด้วยการที่มีเบื้องลึกเบื้องหลังคือการถูกกรรโชกตำแหน่งไปนั่นเองครับคือเมื่อครึ่งปีก่อนนะครับคุณคิจิมะเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุกับเพื่อนสาวของเขาคนนึงแล้วตอนนั้นนะครับไซโจเขารู้เรื่องและเขาก็น่าจะเอาเรื่องนี้ไปคุยอะไรกับเจ้าของไปคุยอะไรกับคณะกรรมการสักอย่างนึงเจ้าของกับคณะกรรมการเนี่ยก็เลยทำการปลดตำแหน่งของคุณคิจิมะไปซึ่งการปลดตำแหน่งตรงนี้นะครับก็เป็นการปลดด้วยความไม่เป็นธรรมเนาะอ้างว่าด้วยสุขภาพของคุณคิจิมะเนี่ยไม่เหมาะกับการเป็นนักกีฬากระโดดน้ำตัวนี้นะซึ่งตัวนี้นะครับผมคนที่เข้าคิวต่ออย่างไซโจเขาก็เลยได้ตำแหน่งนี้ไปนั่นเองครับโดยตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่คิจิมะเขาก็คิดได้นะครับว่าไซโจเนี่ยน่าจะไปใส่ร้ายอะไรเขาบางอย่างทำให้เขาต้องเสียตำแหน่งไปด้วยประการฉะนี้และส่วนตัวเขาเองก็จะกลายมาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาราธอนซะเองแล้วตรงนี้นะครับโมริเขาก็จะพูดทิ้งท้ายย้ำให้นิดนึงว่าสิ่งที่มันทำให้คดีเนี้ยไม่สมบูรณ์มันคือความสมบูรณ์แบบของคุณยังไงล่ะเออเข้าใจไหมคือที่จริงแล้วเนี่ยถ้าคุณคิจิมะเขาแซงทำกระโดดทุกคืนทุกคืนให้คุณตาเห็นตรงนั้นนะครับถ้ากระโดดให้มันแบบดูเพลี่ยงพล้ำนิดนึงอย่างนี้ก็เป็นไปได้ไงว่ามันจะเนียนให้เป็นอุบัติเหตุได้ตามจุดประสงค์ที่ทำคดีฆาตกรรมนี้ขึ้นมาเนาะแต่คุณคิจิมะเขาก็พูดทิ้งท้ายนะครับว่าเขาไม่ได้ถูกชิงตำแหน่งไปด้วยความสามารถความสามารถจริงๆของเขามันมีอยู่แล้วไอ้การที่จะมากระโดดน้ำแล้วสร้างภาพเพื่อเป็นพยานหลักฐานตรงนี้นะครับมันกลายเป็นว่าศักดิ์ศรีค้ำคอทำให้คุณคิจิมะเนี่ยไม่สามารถกระโดดน้ำให้มันดูเพลี่ยงพล้ำให้มันดูกระจอกได้นะครับคือหมายความว่าเขาก็แบบจัดเต็มนะครับผมกระโดดอย่างสวยงามจนเป็นภาพที่คุณตานั้นวาดออกมาให้เห็นนั่นเองครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเคลียร์กันไปนะครับผมคุณคิจิมะก็ถูกจับไปตามระเบียบแล้วพอจบคดีปุ๊บนะครับผมโมริที่เขาอยู่ตรงแท่นกระโดดด้านบนสุดของสระว่ายน้ำเนาะโคนันเองก็ต้องอ่าค่อยๆปลุกคุณลุงมาแล้วคุณลุงเนี่ยยังมี feel แบบว่าโมโหโคนันอยู่เมื่อกี้กูจำได้ว่าจิตสำนึกสุดท้ายเนี่ยกำลังไล่ตามเจ้าหนูนี่อ่าและทีนี้พอตื่นขึ้นมาปุ๊บก็ไล่โคนันต่อจนมีเหตุที่ทำให้โมริกับโคนันนั้นตกจากแท่นโดดน้ำนั้นกันลงไปทั้งคู่เลยนะครับอ่ะโชคดีว่าหลังจากนี้คงไม่เป็นไรหรอกแค่ตกน้ำกันชุ่มๆฉ่ำๆก็เท่านั้นนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคดีฆาตกรรมในสปอร์ตคลับคดีที่หลักฐานคือต่างหูอย่างไม่น่าเชื่อนะครับผมและเป็นต่างหูที่สะท้อนกับแสงจันทร์ที่ถูกวาดมาในภาพของจิตรกรคุณตาท่านหนึ่งซะด้วยนะครับผมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้หมูเก่งฟังด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้และเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในแฟ้มคดีหน้าของเรื่องโคนันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ